อดีตศิลปินนักร้องนะคะ กบวงพลอยค่ะ ได้ไปร้องเพลงเปิดหมวกที่ตลาดสดสันป่าข่อยเชียงใหม่นี่เองนะคะนำเงินไปซื้อโลงศพบริจาคให้ศพไร้ญาติที่วัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมค่ะ นี่เลยค่ะ นายวรดิตเมืองทองอายุ 60 ปีนะคะ ซึ่งเป็นอดีตนักร้องนักดนตรีชื่อดังในอดีตค่ะ หรือว่ากบวงพลอยนั่นเองนะคะ ก็ได้มาร้องเพลงเปิดหมวกค่ะ ที่บริเวณตลาดสันป่าข่อยในตัวเมืองเชียงใหม่ ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ทำเพื่อสังคมส่วนรวมนะคะ เป็นโครงการดนตรีส่งบุญ โดยได้รับความสนใจจากประชาชนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้า ร่วมกันหยอดเงินใส่ในกล่องค่ะ พร้อมกันนี้ก็ยังได้รับฟังเพลงเพราะๆที่นำมาร้องย้อนหลังไปประมาณ 30 ปีเลยนะคะ เขาบอกว่าต้องรู้จักกันทั้งประเทศค่ะ ซึ่งกบวงพลอยก็ถือว่าเป็นรุ่นเดียวกับมืดไข่มุก ติ๊กชีโร่หรือว่าคุณแจ้ดนุพลนะคะ ซึ่ง จากการเปิดหมวกร้องเพลงเนี่ยเงินที่ได้ก็จะนำไปร่วมทำบุญซื้อโลงศพให้กับศพที่ไร้ญาติ ที่วัดพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่จะได้รับทำพิธีทางศาสนาและเผาศพไร้ญาติทุกๆวันพุธค่ะ
ทางด้านเจ้าตัวบอกเลยนะคะว่าทำติดต่อกันมานาน 3 ปีแล้วค่ะ โอ้โห ก็ 3 ปีก็นานเหมือนกันนะคะ หลังจากโควิดก็ไม่มีงานดนตรีจึงไปแสดงดนตรีเปิดหมวกค่ะ
ค่ะ
ที่ตนเองนั้นมีความสามารถ แล้วก็นำเงินรายได้ไปบริจาคซื้อโลงศพ หรือว่ากิจกรรมสาธารณประโยชน์ เป็นการทำความดีในแต่ละปีค่ะ และครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันที่ได้รับความอนุเคราะห์จากทางเจ้าของตลาดสันป่าข่อยเชียงใหม่ ในการจัดทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ